วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวสุดสะเทือนใจใน ชื่อแม่สามีขังฉันไว้หลังคลอดจนกระทั่ง ห้องเหม็นอับสามีพังประตูเข้ามาถึงกับ หน้าซีดร้องไห้ไม่ออกเรื่องราวชีวิตลูก สะใภ้ที่เต็มไปด้วยความขมขื่นของมาลีหญิง สาวที่ถูกแม่สามีของตนเองกักขังไว้ในห้อง หลังคลอดบุตรจนร่างกายทรุดโทรมความลับที่ ถูกฝังไว้นานกว่า ยี่สิบห้า ปีกำลังจะค่อยๆถูก เปิดเผยที่ดินที่ถูกยึดครองเกียรติยศที่ ถูกปฏิเสธหญิงสาวผู้แบกรับความแค้นเดิน ทางมาเพื่อทวงคืนความยุติธรรมความจริงจะ ถูกเปิดโปงได้หรือไม่ผู้คนที่เคยเจ็บปวด จะพบแสงสว่างในตอนท้ายได้หรือเปล่าหาก ท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเรื่องราวทั้งหมดได้ณบัดนี้ฉันชื่อมาลีปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ฉันเพิ่งให้กำเนิดลูกชายคนแรกเมื่อไม่ถึง สองสัปดาห์ก่อนเขาคือผลผลิตแห่งความรัก ระหว่างฉันกับวินสามีที่ฉันเคยเชื่อมั่น ว่าเขาจะปกป้องฉันไปจนถึงที่สุดแต่ความ เชื่อมั่นนั้นบัดนี้เป็นเพียงเปลือกกลมๆของภาพฝันในวันๆตอนที่ฉันแต่งเข้ามาเป็น เซอร์ไพรส์ทุกอย่างก็ไม่ได้สวยงามเหมือน ในนิทานแต่ก็ยังไม่ถึงกับมืดมนนักคุณนาย สมศรีแม่สามีของฉันเป็นหญิงหมายที่ เลี้ยงดูวินมาเพียงลำพังจนเติบ ท่านเป็นคนคมคายเคร่งขรึมไม่ค่อยยิ้มพูด จาผงผางและโดยเฉพาะอย่างยิ่งรักลูกชาย ของท่านมากแต่ท่านไม่เคยชอบฉันเลยไม่ใช่ เพราะฉันทำอะไรผิดแต่เป็นเพราะฉันไม่ใช่ ลูกสะใภ้ที่ท่านเลือกท่านเคยพูดกับวินตรง หาว่าแกจะเอามันมาเป็นเมียก็เรื่องของแก แม่ไม่ชอบพวกจนๆแล้วยังหัวดื้อแม้จะรู้ ว่าท่านไม่รักฉันก็ยังพยายามทำหน้าที่ลูก สะใภ้ให้ดีที่สุดตั้งแต่งานบ้านงานครัวดู และทุกอย่างอย่างไม่ขาดตกบกพร่องวินยังคง ปกป้องฉันเสมอแต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เขา จะหนักแน่นพอเขาทำงานเป็นวิศวกรรมงานก่อสร้างต้องไปทำงานแต่เช้ากลับดึกบางครั้ง ทั้งสัปดาห์ถึงจะได้กลับบ้านครั้งหนึ่ง ดังนั้นเวลาส่วนใหญ่ฉันจึงต้องเผชิญหน้า กับแม่สามีตามลำพังก้มหน้ารับฟังทุกคำติ ติชินทุกสายตาที่คอยจับผิดทุกประโยคที่ พูดกระทบกระเทียบแต่ฝันร้ายที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ฉันคลอดลูก วันที่ฉันเจ็บท้องคลอดวินกำลังไปทำงาน ต่างจังหวัดที่ภาคอีสานฉันน้ำเดินกลางดึก มีเพียงแม่สามีที่พาฉันไปโรงพยาบาลเมื่อ พยาบาลบอกว่าฉันคลอดยากหมอจำเป็นต้องผ่า คลอดท่านก็ยังคงเย็นชาจะผ่าก็ผ่าอย่าให้ เปลืองเงินก็แล้ว ฉันเจ็บฉันกลัวแต่ก็ยังพยายามฝืนยิ้มหวัง ว่าท่านจะเห็นว่าฉันไม่ใช่คนอ่อนแอแต่ สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเฉยเมยจนน่า ใจหายหลังจากคลอดหมอสั่งให้ฉันพักผ่อนมาก หาและกินอาหารให้ครบถ้วนเพื่อจะได้มีน้ำนม แต่พอกลับมาถึงบ้านท่านกลับทำแค่ข้าวต้ม ขาวๆกับเกลือให้กินบางวันก็ทิ้งไว้จนเย็น ชืดแล้วค่อยเอาเข้ามาให้ฉันต้องอยู่ไฟใน ห้องชั้นสองห้ามเดินไปไหนมาไหนมากนักแต่ ทุกครั้งที่ขอแกงร้อนๆสักถ้วยท่านก็จะพูด ว่าสมัยแม่คลอดวินยังไม่มีข้าวต้มจะกิน เลยตอนนี้มาทำเป็นสำออยฉันไม่คิดว่าตัว เองจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดเดือนของ การอยู่ไฟแต่ฉันจะมีสิทธิ์เลือกอะไรได้ เล่าสามวันหลังคลอดฉันเริ่มมีไข้ต่ำๆฉัน บอกท่านแม่คะพาหนูไปหาหมอในท่านกลับปัด ทิ้งทันทีคนเพิ่งคลอดใครเขาก็มีไข้กันทั้ง นั้นนอนนิ่งๆไปอย่าหาเรื่องฉันจึงได้แต่ ฝืนทนดื่มน้ำขิงและอดทนต่อไปพอถึงวันที่ห้า ฉันเริ่มปวดท้องเหงื่อเย็นไหลท่วมตัวแต่ ก็ไม่กล้าพูดอะไรอีกแล้วฉันรู้ว่าท่านคง ไม่ฟังจนกระทั่งวันที่สิบฉันไข้ขึ้นสูง ตัวสั่นเทาไปทั้งตัวทั่วร่างมีผื่นแดง ขึ้นเต็มไปหมดฉันร้องเรียกเรียกเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครขึ้นมาดูแม่สามีได้ล็อกประตู ห้องจากข้างนอกท่านบอกว่ากันแกแอบออกไป ข้างนอกแล้วจะผิดสำแดงอยู่ในห้องพักผ่อน ไปแต่ฉันเข้าใจดีว่าท่านไม่ต้องการให้ฉัน ลงไปสร้างความวุ่นวายข้างล่างฉันนอนอยู่ บนเตียงถูกพิษไข้ทรมานคัดเต้านมแต่ไม่มี ใครช่วยให้ลูกได้ดูดนมลูกชายตัวน้อยก็ ร้องไห้จนเสียงแหบแห้งอยู่ในเปลย ลากสังขารลงจากเตียงคลานไปที่ประตูทุบปัง หาแต่ก็ไม่มีใครมาเปิดทุกครั้งที่ฉันร้อง เรียกท่านก็จะตะโกนด่ากลับมากูบอกให้พัก ก็พักสิแกล้งทำเป็นสำออยไปทำไมฉันไม่รู้ ว่าตัวเองหมดสติไปกี่ครั้งห้องที่ปิดทึบ ไม่มีพัดลมหน้าต่างก็ถูกล็อกแน่นหนาอากาศ ร้อนอบอ้าวแทบหายใจไม่ออกฉันกินอะไรไม่ ได้ดื่มอะไรไม่ลงลูกชายตัวน้อยก็นอนร้อง ให้จนหน้าตาเขียวคล้ำในหัวของฉันปรากฏ ความคิดอันน่ากลัวขึ้นมาถ้าฉันตายอยู่ที่ นี่จะมีใครรู้บ้างไหมแล้วทันใดนั้นก็มีหาแกจะโวยวายทำไมกูแค่ล็อกประตูให้มันได้ พักผ่อนเต็มที่พักผ่อนหรือแม่ขังมีกับ ลูกไว้ในห้องตั้งหลายวันไม่มีข้าวน้ำไม่ ได้ดูแลนี่หรือคือการพักผ่อนของแม่ฉันได้ยินเสียงทะเลาะกันของคนทั้งสองแต่ในหัว กลับหมุนคว้างไปหมดผิดไข้กลิ่นเหม็นความ หิวและความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งถักทอ รวมกันเป็นวังวนอันน่าสะพรึงกลัวดึงฉันจม ดิ่งลงสู่หุบเหวที่ไร้ทางออกฉันอยากจะพูด แต่ไม่มีแรงพอก่อนที่สติจะดับวูบไปฉันทัน ได้เห็นเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจจนถึงขีดสุดของสามีแววตาของชายผู้เพิ่ง ตื่นจากภวังค์และตระหนักว่าเขาได้ทอดทิ้ง ภรรยาที่เพิ่งผ่านความเป็นความตายมาให้ ถูกกักขังอยู่ในบ้านของตัวเองเมื่อฉันลืมตาขึ้นสิ่งที่เห็นคือแสงไฟสีขาวนวลของโรง พยาบาลที่พร่ามัวกลิ่นยาฆ่าเชื้อแทรกซึม เข้ามาในทุกลมหายใจที่อ่อนแรงฉันพยายาม หันศีรษะแต่กล้ามเนื้อทุกส่วนราวกับแข็ง ทื่อไปหมดหลังจากที่ร่างกายทรุดโทรมอยู่ ในห้องที่ถูกขังไว้หลายวันหน้าอกของฉัน ปวดร้าวดูเหมือนว่าน้ำนมจะคัดแต่ลูกก็ไม่ ได้ดูดข้างเตียงผู้ป่วยวินนั่งฟุบหน้า อยู่ข้างๆมือของเขายังคงกุมมือฉันไว้แน่น ดวงตาแดงก่ำเพราะไม่ได้นอนเมื่อเขารู้สึกว่าฉันขยับตัวเล็กน้อยเขาก็สะดุ้ง ตระหนกกระชับมือฉันแน่นขึ้นแล้วพูดเสียง สั่นเครือลือมาลีคุณฟื้นแล้วคุณทำให้ผมกลัว แทบแย่ฉันอยากจะถามว่าลูกอยู่ไหนแต่ลำคอ แห้งผากจนพูดไม่ออกวินเข้าใจสายตาของฉัน รีบลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วลูกอยู่ห้อง ข้างๆหมอกำลังดูแลอยู่เขาปลอดภัยไปแล้ว แต่มีภาวะขาดน้ำกับไข้ต่ำๆโชคดีที่ผมกลับ มาทันไม่อย่างนั้นวินพูดต่อไม่ออกเขาได้ แต่ก้มหน้าลงฉันได้ยินเสียงเขาถอนหายใจ หนักๆราวกับกำลังโทษตัวเองในทุกจังหวะลม หายใจในใจของฉันมีความโกรธที่เดือดพล่าน แต่ก็ปะปนด้วยความสิ้นหวังแม่สามีของฉัน คนที่เคยได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงหัวอกเดียว กันคนที่เคยผ่านการคลอดลูกมาก่อนกลับ สามารถปฏิบัติต่อฉันเหมือนนักโทษหรือยิ่ง กว่านั้นคือไม่เหมือนคนด้วยซ้ำบ่ายวัน นั้นหมอเรียกวินออกไปคุยข้างนอกฉันนอน อยู่ในห้องเงี่ยหูฟังเสียงที่ดังลอดเข้า มาคุณเป็นสามีประสาอะไรปล่อยให้ภรรยาหลัง คลอดถูกขังอยู่ในห้องขาดอาหารไม่ได้ทำความสะอาดน้ำนมคั่งจนอักเสบร่างกายติด เชื้ออ่อนๆเกือบจะช็อกจากการติดเชื้อใน กระแสเลือดแล้วส่วนเด็กทารกก็ขาดนมน้ำตาล ในเลือดต่ำขาดน้ำถ้าช้ากว่านี้อีกไม่กี่ ชั่วโมงผลที่ตามมาคงประเมินค่าไม่ได้ผม ไม่คิดว่าแม่จะทำแบบนี้ผมขอโทษครับผมจะ รับผิดชอบทั้งหมดผมจะดูแลทั้งสองแม่ลูก ให้ดีที่สุดเสียงของหมอดังขึ้นอย่างเฉียบ ขาดไม่ใช่แค่ขอโทษแล้วจะจบคุณควรกลับไปทบทวนครอบครัวของคุณเองเรื่องบางเรื่องมัน ไม่ใช่แค่บาดแผลบนร่างกายแต่มันเป็นรอย แผลในหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งฉันได้แต่ ปล่อยให้น้ำตาไหลเงียบๆทุกถ้อยคำเหล่านั้น เหมือนเข็มนับพันเล่มที่ทิ่มแทงเข้ามาใน ใจไม่ใช่เพราะหมอพูดผิดแต่เพราะมันถูก ต้องเกินไปฉันได้ตายแล้วเกิดใหม่ในบ้าน ของสามีตัวเองบาดแผลทางกายคงมีวันหายแต่ บาดแผลในใจเล่าจะรักษามันได้อย่างไรเย็น วันนั้นแม่สามีมาที่โรงพยาบาล ท่านก้าวเข้ามาในห้องใบหน้าเรียบเฉยไร้ ความรู้สึกยังคงเป็นท่าเดินที่เต็มไปด้วย อำนาจเช่นเคยท่านยืนอยู่ตรงหน้าฉันไม่ยอม นั่งลงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาฉันไม่ นึกเลยว่าแกจะอ่อนแอขนาดนี้สมัยฉันคลอด วินเสร็จยังออกไปทำนาได้เลยหมอสมัยนี้ เก่งแต่ขู่แค่นี้ก็ต้องมานอนโรงพยาบาลฉัน หัวเราะฮือในลำคอเสียงแหบแห้งเพราะเจ็บคอ แม่ไม่นึกงั้นแม่เคยนึกบ้างมะคะว่าแม่ กำลังฆ่าลูกสะใภ้ของตัวเองทั้งเป็นท่าน ชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะถลึงตาใส่ฉันก็แค่ อยากให้แกได้พักผ่อนเงียบๆอย่ามาโยนความ ผิดให้คนอื่นไม่มีแม่ที่ไหนใจร้ายกับโลก สะใภ้หรอกแกเลิกเล่นบทนางเอกผู้ไม่เอกสระอาสงสาร ได้แล้วตอนนั้นเองที่วินเดินเข้ามาสายตา ที่เขามองแม่ของตัวเองเต็มไปด้วยความผิด หวัง แม่กลับไปเถอะครับต่อไปนี้แม่ไม่ต้องเข้า มาในห้องของมาลีอีกแล้วผมก็ได้จัดการหา บ้านเช่าไว้แล้วผมกับภรรยาจะย้ายออกไป อยู่ข้างนอกผมให้อภัยเรื่องนี้ไม่ได้จริง หาแม่สามีของฉันเหมือนถูกสาดด้วยน้ำเย็น จากกลางฤดูหนาวท่านหันหลังกลับออกไปทันที โดยไม่พูดอะไรอีกแต่สายตาที่ท่านเหลือบ มองฉันก่อนจะจากไปนั้นเต็มไปด้วยไฟแห่ง ความโกรธและความเจ็บแค้น ราวกับว่าฉันคือตัวการที่ทำลายครอบครัว ของท่านหลายวันต่อมาฉันนอนรักษาตัวอยู่ ที่โรงพยาบาลรับยาฆ่าเชื้อให้น้ำเกลือบีบ น้ำนมออกและดูแลแผลผ่าตัดที่ยังไม่หายดี ส่วนวินแทบจะไม่ยอมห่างจากฉันไปไหนเลยเขา ลางานหลายวันคอยอุ้มลูกดูแลทุกอย่างอย่าง ละเอียดละอะ ที่เขาเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือชงนมให้ลูกแววตา ของเขาก็จะหนักอึ้งบางทีเขาอาจจะกำลังถาม ตัวเองอยู่ว่าทำไมถึงปล่อยให้เรื่องราว เลวร้ายมาถึงขนาดนี้ได้เย็นวันหนึ่งขณะ ที่ฉันเพิ่งจะเคลิ้มหลับไปวินก็ค่อยๆลูบ ผมของฉันและกระซิบเบาๆผมเซ็นสัญญาเช่า บ้านแล้วนะพอคุณออกจากโรงพยาบาลเราก็จะ ย้ายไปทันทีบ้านหลังนั้นมีสวนเล็กๆมีต้นไม้ไม่ได้อยู่ใกล้แม่ผมรู้ว่าคุณคงไม่ อยากอยู่ที่ที่เคยขังคุณไว้เหมือนสัตว์ อีกแล้วน้ำตาฉันคลอวินยังคงเป็นสามีที่ ดีเพียงแต่น่าเสียดายที่เขาอ่อนแอเกินไป เมื่ออยู่ต่อหน้าแม่ของตัวเองถ้าเพียงแต่ เขาจะเข้มแข็งได้เร็วกว่านี้เมื่อฉันได้ ออกจากโรงพยาบาลเราก็ย้ายออกจากบ้านเก่า ในเช้าวันหนึ่งที่ฟ้าครึ้มแม่สามีไม่ได้ ออกมาส่งและก็ไม่ได้ส่งข้อความมาสักฉบับ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกเสียใจฉัน รู้สึกเพียงแค่โล่งใจเหมือนเพิ่งหลุดพ้น พ้นจากฝันร้ายอันยาวนานแต่แล้วเรื่องราว ก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพียงหนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่ฉันย้ายออกมาเพื่อนบ้านคนเก่า ก็โทรหาวินอย่างไม่คาดคิดเสียงของป้าสมร เพื่อนบ้านเต็มไปด้วยความกังวลวินเอ๋ย กลับมาดูแม่แกหน่อยเธอหลายวันมานี้แกไม่ ออกจากบ้านเลยไม่เปิดประตูไม่รับโทรศัพท์ พวกป้าสงสัยว่าจะมีเรื่องไม่ดีวินตกใจมาก ส่วนหัวใจของฉันก็เหมือนถูกบีบแน่นแม้จะ เป็นคนที่เคยเลี้ยงดูสามีของฉันจนเติบ ใหญ่ฉันไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่พยักหน้าวิน จึงรีบขับรถกลับไปทันทีบ้านเก่าหลังเดิม ยังคงเหมือนเดิมแต่ประตูถูกล็อกจากข้างใน วินทุบประตูเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเปิด เขาต้องไปตามช่างทำกุญแจมาสะเดาะกลอนและ เมื่อประตูเปิดออกภาพที่ปรากฏก็ทำให้ เพื่อนบ้านที่มาด้วยกันถึงกับนิ่งอึ้งไป บานประตูเปิดออกเสียงบานพับเสียดสีดัง เอียดอาจราวกับจะลากเอาบรรยากาศที่ตึงเครียดภายในบ้านออกมาด้วยกลิ่นอับชื้น รุนแรงพวยพุ่งพุ่งออกมาทันทีจนใครที่ยืนอยู่ ใกล้ๆต้องยกมือขึ้นปิดจมูกข้างในบ้านผ้า ม่านยังคงปิดทึบมีเพียงแสงสลัวๆที่ส่อง ผ่านเข้ามาตามรอยแยกบาง บ้านที่เคยเย็นเยือกอยู่แล้วบัดนี้ยิ่ง ดูน่าขนลุกขึ้นไปอีกวินก้าวเข้าไปเป็นคน แรกสายตาของเขากวาดไปทั่วพื้นที่ที่ขุน เคยแต่ทุกอย่างกลับดูแปลกตาไปจนน่ากลัวบน หิ้งบูชายังคงมีควันธูปที่ปักคาไว้ถ้วย ข้าวที่เย็นชืดมีข้าวสวยหกเรี่ยราดลงบน พื้นเก้าอี้ไม้หน้าบ้านล้มคว่ำอยู่ส่วน ถ้วยชาใบโปรดของแม่เขาก็กลิ้งอยู่บนพื้น น้ำชาในนั้นแห้งเหือดไปหมดแล้วแม่วิตะโกน เรียกเสียงดังเสียงของเขาสั่นยังเห็นได้ ชัดไม่มีเสียงตอบรับวินรีบวิ่งขึ้นไปบน ชั้นสองประตูห้องของแม่เขาแง้มอยู่เขา ผลักประตูเข้าไปและดวงตาของเขาก็พร่ามัว ไปทันทีด้วยความตกใจแม่ของเขานอนตะแคง อยู่บนเตียงศีรษะหันเข้ากำแพง ร่างกายงอตัวคูบนพื้นมีเศษขนมปังแห้ง แข็งกับขวดน้ำเปล่าที่ว่างเปล่าวางอยู่ อากาศในห้องอับทึบและเต็มไปด้วยความหดหู่ วินพุ่งเข้าไปเขย่าไหล่แม่อย่างแรงแม่ครับ คุณนายสมศรีค่อยๆลืมตาขึ้นใบหน้าของท่าน ซูบตอบริมฝีปากแห้งแตกดวงตาเลื่อนลอยแม้ จะพยายามแล้วท่านก็ยังไม่สามารถลุกขึ้น นั่งได้ราวกับว่าพลังชีวิตในตัวท่านได้ เหือดแห้งไปหมดแล้วท่านขยับปากพึมพำวิน ลูกกลับมาจริงๆเหรอวินโผล่เข้ากอดและกลุ่ม มือท่านไว้แน่นผมกลับมาแล้วครับผมขอโทษนะ แม่อย่าทำให้ผมกลัวสิครับแม่กินอะไรหรือ ยังทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้ไปได้แม่สามีของ ฉันพยักหน้าอย่างอ่อนแรงแล้วก็หลับตาลง อีกครั้งราวกับต้องการจะหลีกหนีจากความ เป็นจริงหมอถูกเรียกมาทันทีหลังจากตรวจดู อาการแล้วเขาก็บอกว่าแม่ของวินมีอาการ ร่างกายอ่อนเพลียอย่างรุนแรงประกอบกับ อาการช็อกทางจิตใจจนนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า อ่อนๆท่านขังตัวเองอยู่ในห้องมาตลอดทั้ง สัปดาห์ไม่ได้กินอาหารอย่างเพียงพอแล้ว ไม่ได้พบปะกับใครเลยสิ่งที่ทำให้หมอกังวล ที่สุดคือท่านมีอาการปฏิเสธการสื่อ และเก็บตัวอย่างรุนแรงหากไม่ได้รับการดู แลทางด้านจิตใจอย่างใกล้ชิดอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงได้ฉันฟังวินเล่าเรื่อง ทั้งหมดด้วยหัวใจที่สับสนส่วนหนึ่งในใจ ฉันยังคงโกรธท่านคนที่เคยขังฉันไว้ในห้อง ราวกับนักโทษผลักไสฉันไปจนถึงขอบเวแห่ง ความอ่อนล้าแต่อีกส่วนหนึ่งกลับรู้สึก สงสารหรือว่าท่านก็กำลังรับผลกรรมจาก กระทำของตัวเองอยู่สามวันต่อมาวินขอ อนุญาตฉันเพื่อจะพาแม่ย้ายมาอยู่ที่บ้าน ใหม่ด้วยกันเพื่อความสะดวกในการดูแลเขา บอกว่าเขาไม่สามารถทอดทิ้งแม่ไว้ในสภาพ เช่นนั้นได้แม้จะโกรธแค่ไหนท่านก็ยังเป็น คนที่ให้กำเนิดเขามาแต่เขาสัญญาว่าทุก อย่างเขาจะเป็นคนจัดการเองฉันไม่จำเป็น ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับแม่ฉันนิ่งเงียบไป ครู่หนึ่งแล้วก็พยักหน้าไม่ใช่เพราะฉัน ให้อภัยแล้วแต่เพราะฉันเข้าใจว่าถ้าฉัน ห้ามเขาในตอนนี้เขาจะรู้สึกผิดไปตลอด ชีวิตและการอยู่กับคนที่มีปมในใจอย่าง หนักครอบครัวก็คงจะสงบสุขได้ยากวันที่คุณนายสมศรีย้ายมาท่านไม่ได้พูดอะไรท่านไม่ มองหน้าฉันไม่มองหน้าหลานชายตัวเองได้แต่ นั่งเงียบๆอยู่ในห้องใบหน้าว่างเปล่า เหมือนรูปปั้นหินทุกครั้งที่วินป้อนข้าว ท่านก็จะกินเพียงเล็กน้อยแล้วก็หันหน้า เข้ากำแพงเอามือลูบขอบหมอนไปมาเหมือนเด็ก ที่ถูกทอดทิ้งมีบางคืนที่ฉันตื่นขึ้นมา กลางดึกแล้วเห็นวินนั่งกอดเขาอยู่หน้า ห้องนั่งเล่นสายตาเหม่อลอยมองไปไกลเขา กำลังเจ็บปวดฉันรู้แต่เขาก็ไม่เคยพูดอะไร กับฉันเพราะเขากลัวว่าฉันจะเจ็บปวดไปด้วย บ่ายวันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังกล่อมลูกนอน คุณนายสมสมศรีก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตู ห้องอย่างไม่คาดคิดเป็นครั้งแรกนับตั้ง แต่ออกจากโรงพยาบาลที่ท่านเดินเข้ามาหา ฉันด้วยตัวเองฉันมองหน้าท่านนิ่งเงียบรอ ให้ท่านเป็นฝ่ายเริ่มพูดท่านยืนอยู่อย่าง นั้นเนิ่นนานแล้วจึงก้มหน้าลงพูดด้วย เสียงแหบพร่าฉันฉันขอโทษคำพูดที่ดูเหมือน จะแสนเบาหวิวนั้นกลับทำให้ฉันสะดุ้งในดวงตาที่เคยแข็งกร้าวนั้นบัดนี้เหลือๆเพียงความเหนื่อยร้าวและสำนึกผิดท่านพูด ต่อเสียงสั่นวันนั้นฉันแค่คิดฉันอยากจะ ดัดนิสัยแกฉันอยากให้ลูกชายฉันต้องไม่ กลัวมีฉันอยากให้แกรู้ว่าการเป็นแม่การ เป็นลูกสะใภ้มันเป็นยังไงแต่ฉันคิดผิดฉัน ไม่นึกเลยว่าแกจะอดทนได้มากขนาดนี้ฉันกอด ลูกไว้แน่นมือกระชับผ้าห่มนุ่มๆไม่ใช่ เพราะโกรธแต่เพื่อยับยั้งไม่ให้หัวใจตัว เองอ่อนลงฉันไม่ได้ตอบอะไรท่านไม่ได้ร้อง ให้แค่พยักหน้าเบาๆเป็นเชิงรับรู้ว่าฉัน ได้ยินและเข้าใจแล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาท่านก็ไม่เคยกลับไปมีท่าทีที่ส่ง อำราเดิมอีกท่านก้มหน้าก้มตาถูบ้านต้ม ข้าวต้มต้มน้ำใบไม้เพื่ออาบให้หลานสองมือ ที่เคยชินกับการชี้นิ้วสั่งคนอื่นบัดนี้ กลับลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองแม้ท่านจะ ไม่เคยเอ่ยคำขอโทษปนครั้งที่สองแต่ฉัน ก็เข้าใจว่าท่านกำลังแก้ไขความผิดพลาดใน แบบของท่านอยู่เงียบๆฉันไม่ได้ให้อภัยใน ทันทีแต่ฉันก็ไม่ได้ปิดประตูหัวใจเพราะ ฉันรู้ว่าสำหรับแม่ที่เคยเผด็จการถึงขั้น ขังลูกสะใภ้หลังคลอดการยอมก้มหัวรับผิด ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้ววันหนึ่งขณะที่ ฉันกำลังนั่งอ่านนิทานให้ลูกฟังแม่สามีก็ ถือสมุดบันทึกเล่มเก่าๆเข้ามาวางไว้บน โต๊ะเสียงแผ่วเบาราวกับสายลมอันนี้เป็น บันทึกที่แม่เขียนไว้เมื่อหลายวันก่อนถ้า ว่างก็ลองอ่านดูนะฉันรอจนท่านเดินออกไป แล้วจึงเปิดอ่านลายมือที่สั่นเทามีรอยขีด ค่าอยู่บ้างแต่ทุกบรรทัดราวกับกำลังถ่ายทอดความรู้สึกผิดอย่างสุดซึ้งของคนเป็น แม่ฉันเคยคิดว่าฉันถูกเสมอเพราะฉันเป็น แม่แต่ที่แท้การเป็นแม่ก็ไม่ได้หมายความ ว่าจะถูกเสมอไปฉันทำร้ายลูกสะใภ้ที่ไม่สมควรถูกทำร้ายฉันทำร้ายหลานชายตัวเองตั้งแต่เขาลืมตาดูโลกฉันใช้อดีตที่ยากจนของ ตัวเองมาตัดสินชีวิตในปัจจุบันจนสุดท้าย ก็ผลักไสครอบครัวให้ไปถึงทางตันฉันพับ สมุดบันทึกเล่มนั้นลงน้ำตาไหลออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรือว่าหลังจากฝัน ร้ายครั้งนั้นพวกเรากำลังก้าวผ่านการเกิด ใหม่ด้วยกันแต่เรื่องราวก็ยังไม่จบเพียง เท่านี้เหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกอย่างหนึ่ง กำลังจะเกิดขึ้นและมันอาจจะทำให้ความ พยายามที่จะประสานรอยร้าวในครอบครัวต้อง มาลายหายไปเป็นเพียงแค่ฝุ่นผงพวกเราเคย คิดว่าหลังจากเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมด ผ่านพ้นไปทุกอย่างจะค่อยๆกลับคืนสู่ความ สงบสุขบ้านเล็กๆที่มีคนสามวัยคือผู้สูง อายุวัยกลางคนและทารกน้อยเริ่มจะอบอุ่น ขึ้นตามเสียงกล่อมเด็กในแต่ละคืนตามรสชาติของอาหารแต่ละมื้อที่แม่สามีตั้งใจ ปรุงและตามหยดน้ำตาที่วินแอบซ่อนไว้บนบ่า ของฉันทุกค่ำคืนแต่ในขณะที่ทุกคนเริ่มจะ เชื่อว่าความมืดมิดได้ผ่านพ้นไปแล้วโชค ชะตากลับพลิกผันอย่างไม่คาดคิดและครั้ง นี้มันรุนแรงกว่าครั้งไหน นั่นคือเช้าวันอังคารวันหนึ่งขณะที่ฉัน กำลังชงนมให้ลูกเสียงกลิ่นหน้าบ้านก็ดัง ขึ้นตอนนั้นวินออกไปทำงานแต่เช้าแล้วส่วน แม่สามียังคงหลับอยู่ฉันเปิดประตูและต้อง ประหลาดใจเมื่อพบชายแปลกหน้ายืนที่หน้า ประตูรั้วเขาสวมชุดสูทสีดำมือถือแฟ้ม เอกสารใบหน้าเรียบเฉยและแฝงไปด้วยความ หยิ่งทะนงคุณคือมาลีภรรยาของคุณวินใช่ไหม ครับเขาถามฉันพยักหน้าอย่างระแวดระวังเรา มาเพื่อดำเนินการตามคำสั่งยึดบ้านหลังนี้ ตามที่ได้รับมอบอำนาจมาบ้านหลังนี้มีชื่อ คุณนายสมสมศรีแม่สามีของคุณเป็นเจ้าของและ ปัจจุบันได้ถูกนำไปค้ำประกันเงินกู้ที่ ยังไม่ได้รับการชำระคืนนับจากวันนี้เป็นต้นไปตามกฎหมายแล้วเรามีสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินฉันยืนนิ่งงันไม่เข้าใจว่าเขา กำลังพูดเรื่องอะไรบ้านหลังนี้เราเช่ามานะคะวินเป็นคนทำสัญญาเราเพิ่งย้ายมาที่ อยู่ที่นี่ยังไม่ถึงสองเดือนเลยค่ะฉันพูด ตะกุกตะกักเป็นไปไม่ได้ที่แม่สามีของฉัน จะเอาไปจำนองชายคนนั้นตัดบทฉันทันทีเขา หยิบสำเนาเอกสารที่มีตราประทับสีแดงออกมา จากกระเป๋าก่อนที่คุณนายสมศรีจะป่วยท่าน ได้เป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้จำนวนสามล้าน บาทกับบริษัทเงินทุนนอกระบบแห่งหนึ่งและ รับสิทธิ์ที่ใช้ค้ำประกันก็คือบ้านหลัง ที่ท่านเคยอยู่นั่นเองฉันทรุดลงกับพื้น ตรงบันไดหน้าบ้านในหัวหมุนคว้างไปหมดเงิน กู้สามล้านบาทแม่สามีของฉันเอาบ้านไป จำนองตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วด้วยเหตุผลอะไร ฉันรีบโทรหาวินทันทีเสียงของฉันสั่นเทา พี่รีบกลับมาด่วนเลยค่ะเกิดเรื่องแล้ว บ้านเรากำลังจะถูกยึดวินกลับมาถึงในเวลา ไม่ถึงยี่สิบนาทีพอพอมาถึงเขาก็พุ่งเข้าไป หาแม่ทันทีแม่ไปกู้เงินมาจริงๆเหรอครับ แม่เอาโฉนดบ้านไปจำนองตั้งแต่เมื่อไหร่ แม่สามีของฉันเดินออกมาจากห้องสายตาของ ท่านราวกับกลายเป็นหินท่านมองหน้าวินแล้ว ก็มองมาที่ฉันเสียงเบาราวกับสายลมใช่แม่ เป็นคนกู้เองวินตะคอกใส่แต่เพื่ออะไรครับ แม่กู้กู้เงินมาตั้งสามล้านบาทโดยไม่บอก พวกเราสักคำบ้านหลังนั้นเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเราแล้วนะแม่จะให้พวกเราออกไปอยู่ ข้างถนนหรอครับคุณนายสมศรีนิ่งเงียบไปนาน มากก่อนที่ท่านจะหยิบสมุดเก่าๆเล่มหนึ่งออก มาจากลิ้นชักข้างในนั้นเต็มไปด้วยใบเสร็จ การโอนเงินใบแจ้งหนี้ค่ารักษาพยาบาลหรือ แม้กระทั่งภาพถ่ายผลการตรวจทางการแพทย์ ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆและอ่านเอกสารทั้งหมด ด้วยหัวใจที่บีบรัดท่านถูกตรวจพบว่ามี เนื้องอกในตับระยะเริ่มต้นแต่เพราะไม่ อยากบอกให้ลูกชายรู้ท่านจึงแอบไปรักษาที่ คลินิกเอกชนแห่งหนึ่งพอต้องการเงินมาก ขึ้นท่านก็ไปกู้เงินด่วนโดยที่ไม่มี ทรัพย์สินอื่นค้ำประกันเลยเสียงของชายตัวแทนจากบริษัทเงินทุนดังขึ้นจากข้างหลัง เย็นชาแต่เต็มไปด้วยความจริงคุณนายถูก ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งแต่ท่านไม่ยอมบอกลูกชายวินยืนนิ่งงันแม่เป็นมะเร็งทำไมแม่ไม่ บอกผมแม่สามีของฉันทรุดตัวลงนั่งบน เก้าอี้ดวงตาของท่านแดงกับแม่รู้ว่าแม่ทำ ผิดไปมากแล้วแม่เคยทำให้มีกับลูกของแก เกือบตายทำให้หลานเกือบไม่มีแม่ไม่มีหน้า จะอยู่ในบ้านที่ลูกสร้างขึ้นมาอีกต่อไป แม่แค่ตั้งใจจะรักษาตัวให้หายแล้วก็จะแอบ จากไปเงียบๆไม่ทิ้งภาระไว้ให้ใครฉันนิ่ง อึ้งในหัวเต็มไปด้วยภาพที่สับสนอนมานตั้ง แต่ตอนที่ถูกขังอยู่ในห้องมืดทึบไปจนถึง บันทึกที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิดที่ท่าน ทิ้งไว้และตอนนี้คือโรคร้ายที่ท่านแบกรับ ไว้คนเดียวราวกับจะยอมรับความตายเพื่อไถ่ บาปวินร้องไห้โฮออกมาเหมือนเด็กๆเขาคุก เข่าลงข้างๆเท้าของแม่กอดมือที่เหี่ยวย่น และสั่นเทาจนไร้เรี่ยวแรงของท่านไว้แม่เวลาอีกเพียงสิบวันในการรักษาที่พักพิง เพียงแห่งเดียวของคนสามคนซึ่งหนึ่งในนั้น คือเด็กทารกที่ยังไม่รู้อิโนอิเน่เกี่ยว กับโลกใบนี้เลยสิบวันนั่นคือเวลาทั้งหมด ที่เรามีเพื่อรักษาบ้านหลังนี้ไว้จากการ ถูกบังคับคดีเพียงสิบวันเพื่อรักษาชายคา เพียงแห่งเดียวสำหรับคนสามคนเด็กทายุ ไม่ถึงสองเดือนแม่ที่เคยถูกขังหลังคลอด และย่าที่เพิ่งได้รับการให้อภัยและกำลัง ต่อสู้กับโรคมะเร็งวันรุ่งขึ้นวินวิ่ง วุ่นไปทั่วทุกที่เขาไปหาเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้องเพื่อขอกู้ยืมเงินแต่ทุกคน ต่างส่ายหน้าเงินจำนวนสามล้านบาทไม่ใช่ เรื่องง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเมื่อประตูถูกพังลงและความจริงทั้งหมดเผยออกมา สามีก็ได้รู้เป็นครั้งแรกว่าความผิดไม่ได้อยู่ที่แม่หรือภรรยาเพียงคนเดียว แต่เป็นเพราะเขาเองที่ไม่เคยพยายามจะเข้าใจใครอย่างแท้จริง หลังจากปลดปล่อยภรรยาออกมาเขาจับมือแม่ไว้แล้วพูดว่า เราเป็นครอบครัวและครอบครัวไม่ได้เปิดด้วยประตูแต่เปิดด้วยหัวใจต่างหาก แม่เช็ดน้ำตาภรรยาสวมกอดสามีด้วยมือที่สั่นไหว และครอบครัวที่แตกสลายก็ค่อยๆ กลับมาเชื่อมกันอีกครั้ง ความจริง ได้ปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระ